สวัสดีค่ะจะออกมารายงานการใช้โปรแกรมเงินเดือน การพิมพ์รายงานต่างๆ ในหัวข้อแบบแสดงรายงานการนำส่งเงินสมทบสปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ส่วนที่หนึ่งนะคะ เราจะเข้าไปที่ Search เมนูโดย Search ว่า พี เอช เอส เอส ศูนย์ ค่ะ หนึ่งแล้วกด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าแบบรายงานแสดงรายการแสดงการส่งเงินสมทบสปสหนึ่งขีดศูนย์หนึ่ง วงเล็บส่วนที่หนึ่งนะคะ ให้เรามาแก้ไขระบุเดือนปีที่ต้องการพิมพ์ค่ะ คือ ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด นะคะ ระบุวันที่นำส่งคือวันที่ ยี่สิบแปดทับศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด นะคะ จากนั้นให้เรากดโอเคนะคะ ก็จะขึ้นหน้าแบบรายงานแสดงการส่งเงินสมทบนะคะ สปสหนึ่งขีดศูนย์หนึ่ง วงเล็บส่วนที่หนึ่งนะคะ ชื่อสถานประกอบการคือบริษัทดีและเก่งจำกัดนะคะ ก็จะมีหน้ารายการแบบนี้ขึ้นมานะคะ ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็กดออกนะคะ ก็จะมาที่หน้าแบบรายการแสดงการส่งเงินสมทบสปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ส่วนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กด Cancel เพื่อออกค่ะ การบันทึกการใช้โปรแกรมเงินเดือนการพิมพ์รายงานต่างๆ ในหัวข้อแบบแสดงรายงานการนำส่งเงินสมทบสปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ส่วนที่หนึ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ